ทำไม โอ ซี ผมวุ่นวุ่นวายจังวะตอนนี้ ไอ้เชี่ยกูว่าแล้ว โอ ซี แป๊บหนึ่งนะช่องโดนแฮกว่ะ
ช่องโดนแฮกช่องโดนแฮก
ไอ้เหี้ยช่องโดนแฮกว่ะเฮ้ยช่อง YouTube โดนแฮกทุกคน <laughs> สักครู่นะผมขอเปลี่ยนจอ stream เลย ตอนนี้ปัญหาใหญ่ฮะทุกคนตอนนี้ปัญหาใหญ่ YouTube ผมโดนแฮกว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็น Ethereum เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอขอขอจอ capture ก่อนไอ้เหี้ยคือมันมีอีเมลแจ้งมาที่ผมแล้วว่าเฮ้ยมันมีคนพยายามเข้าอ่าอะไรนะพยายามเข้าอีเมลของคุณผ่านอะไรนะ Windows เอ็น ที อะไรสักอย่างจากอเมริกาเออผมเลยกดไม่เอากูไม่ให้แม่งเข้าเออแล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยว stream เสร็จจะเปลี่ยน password แม่งเอาผมเลยผมนี่ทุกคน เรียบร้อย กลายเป็น Ethereum ครับ ดูฮะ ว่าแล้วเมื่อกี้คนโทรมารัวๆเลยโทรมาทำไม <laughs> โทรมาเพราะช่องโดนแฮ็กนี่เองดีนะเนี่ยดูอีเมลผมอ่ะผมมีตั้งสามช่องนะอีเมลผมอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าผมโดนทุกช่องนี่ผมเครียดนะแต่ถ้าโดนช่องเดียวไม่เป็นไร เออโดนช่องเดียวไม่เป็นไรอย่าโดนทุกช่องอย่าเอาทุกช่องกูก็พออย่าเอาอะไรใน Google Drive กูไปก็พอ ขอไปดูหลังบ้านนี่ดูได้ป่ะ Dashboard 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 ดูได้ Dashboard ดูได้ นี่คือทั้งหมดที่ผมโดน อ่าตอนนี้ อันนี้มีคลิปใหม่เข้ามา นี่ผมจะพาดูเลยนะว่าโดนแฮ็กสดๆโดนโดนสดๆมันเป็นยังไงปัญหาคือมันกำลังไลฟ์สดในช่องกูด้วย แล้วกูแก้อะไรได้บ้าง เอา ดูดิบันทึกได้ไหม เอาดิเอาดิ มึงเป็นใครเนี่ย นี่นะนี่คือสิ่งที่เขาทำกับเรา แล้วมันกดเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะคิดเอา สาธารณะปรับเป็นส่วนตัวเอาดิอ่ะมึงอยากไลฟ์ <laughs> มึงอยากไลฟ์กูปรับส่วนตัว <laughs> ผมต้องอีเมลไปหา YouTube ใช่ไหมผมต้องติดต่อ YouTube ไทยใช่ไหม เออลบคลิปสิมันลบเหรอมันลบได้เหรอนี่ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูที่วิดีโอว่าเป็นไงนะ โอ้ยนี่ไงคลิปคลิปอยู่นะแต่โดนโดนปิดไว้โอเคเขาไม่ได้ลบคลิปผมนะ เออเขาไม่เขาไม่ได้ลบคลิปผมนะ แต่แค่ว่าเขาเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนโลโก้แล้วก็มาไลฟ์ในช่องนะครับเนี่ยแล้วก็มาปิด โอ้โหกูสาแต่งหน้าไว้สวยๆมึงมาหายหมดเลยแล้วมึงอะไรเนี่ย เฮ้ยดีนะยังมียังมี playlist ของผมอยู่นี่ผมเพิ่งดูคลิปน้องสไปซ์มา Netflix แล้วดู เออมันไม่ใช่กระทืบหนังอะทุกคนดีนะมันมันเปลี่ยนชุมชนเราไม่ได้ใช่ไหมมันเปลี่ยนชุมชนเราไม่ได้โอเคสมาชิกล่ะ สมาชิกก็ ก็มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะทำอะไรนอกจากเอาผมไปขุดบิตคอยน์ ประมาณนั้นนะ อืม นี่ผมพูดจากใจเลยนะว่าขนาดช่องที่นี่ผมพยายามไม่อัพคลิปมาเกือบเดือนนะ พยายามจะไม่เคลื่อนไหว พยายามจะไม่อัพโหลดแบบ มันยังเอากู <laughs> อันนี้จะเป็นอีเมลที่หลังๆละช่วงหลังๆละไอ้ คือแบบประมาณว่ามันจะช่วยผมหารายได้อะเออช่วยสร้างรายได้ให้กับ YouTube ของคุณ ผมไม่ตอบเห็นไหมดูดิผมอ่านแล้วผมก็ปิดทิ้งไป มีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่าสวัสดีค่ะที่รักนี่นี่อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหมมันจะมีอีเมลพวกนี้เข้ามาตลอดเลยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่ดูดูดูเนี่ย มันจะมีอีเมลแบบนี้มา ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าพวกแม่งกำลังสนใจช่องผมเออมันกำลังสนใจช่องผมแล้วผมก็เลยพยายามไม่ตอบนะไม่ตอบทุกอันเพราะเราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราตอบมันต้องเหมือนเป็นการติดต่อ connect แล้วมันจะเอาอะไรมาเข้าเครื่องแล้วเนี่ยสุดท้ายนี่ขนาดผมไม่ตอบเลยย้ำว่าไม่ตอบอีเมลเขาเลยแม้แต่ฉบับเดียวแล้วก็ไม่มีการติดต่อไลน์ไม่ add ไลน์ไม่อะไรเลย ไม่มีไม่มีการคุยลูกค้าไม่มีอะไรเลยผมนั่ง stream เกมกับน้องๆปกติดูดูใน stream ได้ดูในไลฟ์ได้ เออไม่มีเลยนะครับ มันเอาแค่กระทืบหนังเลยทุกคนดูผมมีสามช่องในอีเมลเดียวมันเล่นช่องเดียว
Guys, this is insane.
Guy this is a fucking shit man ปิดคอมเมนต์ด้วยจะด่าไม่ได้ <laughs> ติดต่อยังไงช่วยผมหน่อย <laughs> ใส่ภาพหน้าจอ แปะ คลิกไฮไลท์ ป้าบเสร็จสิ้น อ่าพิมพ์ข้อความว่าช่องผมโดนแฮ็ก <laughs> ช่องผมโดนแฮ็กครับ คำเตือนเรื่องละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนละเมิดเฮียอะไร YouTube มันแฮ็กช่องกู <laughs> หรือว่าหรือว่าเขาแก้ปัญหาให้ผมแล้วนี่คือการแก้ปัญหาให้ผมหรือเปล่า ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย YouTube มันส่งเรื่องแจ้งเตือนมาทางอ่า YouTube Studio ผมละ เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ เอา ช่องบิน <laughs> ทุกคนช่องบินเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันเกินคาดไอ้สัส <laughs> มึงไม่ได้แค่ปิดไลฟ์ดิมึงปิดช่องกูเลย YouTube เฮ้ย สแกนไม่พบไวรัสด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยไปไม่ถูกเลยเดี๋ยว ไอ้เหี้ย ปิดช่องกูเลยเหรอ สี่แสน sub กูไปกับตาเลยเหรอดูดิทุกคน <laughs> ไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห เหลือไว้เพียงชื่อ <laughs> กระทืบหนังกูเหลือแค่ชื่อแล้ว <laughs> ย้ำว่าของจริงนะกูไม่ลบช่องสี่แสนกูทิ้งแน่นอนนะ ช่องทางทำมาหากินนะตอนนี้น้องๆส่งรูปมาแล้วครับ เห็นปะ น้องๆส่งรูปมาแล้ว กระทืบหนังหายไปแล้วนะครับ ย้ำว่านี้ ของจริงนะครับ เดี๋ยวผมขออ่าทักไปบอก YouTube ก่อนแล้วกันว่า คุณลบช่องผม ผมเพิ่งสมัคร YouTube Premium ไป <laughs> แล้วผมไม่ได้โหลดคลิปจากช่องเดิมไว้ด้วยนะ ผมไม่มีคลิปต้นฉบับหลงเหลือในเครื่องเลยนะ ไอ้พวกคลิปที่ตัดแล้วลงอ่ะ อัพโหลดขึ้น YouTube อ่ะ ผมไม่มีไฟล์ original อยู่ในเครื่องนะ ผมอัพแล้วคืออัพเลย อัพแล้วลบ อัพแล้วลบ ประมาณนั้น นะ ถ้าเก็บไว้แม่งคือผมไม่มีสเปคไว้เล่นเกมแน่นอน <laughs> เฮ้ย จบสวยว่ะวันนี้ จบสวยคือช่องกูหายนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ น่าจะทำตามหน้าที่เขาแหละ นะ ตอนนี้ YouTube กระทืบหนังโดนแฮ็กและถูกทาง YouTube ดำเนินการลบช่องไปเป็นที่เรียบร้อย นี่คือที่มันแจ้งเตือนใน YouTube Studio ผมนี่นะ คำเตือนเรื่องการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชน นี่การไลฟ์สดของผมถูกนำออกเนื่องจากละเมิดหลักเกณฑ์และการละเมิดหลักเกณฑ์นี้น่าจะเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก จนมันต้องเอาช่องผมออก ย้ำว่าโดนลบช่องไปเลย ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
ไม่เหลืออะไรเลย
นะสำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมจะบันทึกไลฟ์นี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเอาไปตัดให้ดูกันว่าตอนโดนแฮ็กเป็นยังไง <sighs> ไปครับ ขอบคุณครับ